วันนี้ภารกิจเข้าป่าหาเห็ดครับ แต่ว่ามาเจอทาง ทางถมใหม่ ติดจำเผาครับ เป็นแต่ขึ้นบ่กลับวะถ้าถ้าเสือกมันบ่มันบ่เด้งอ่ะมันขึ้นอยู่เด้กระกระตุกกระตุกขึ้นเลยนะกับกำลังลากกันขึ้นครับ โดยพงพัฒนาครับ รถไถมีครับ รถจกมีแต่ว่าบ่บ่มีอยู่นี่ <laughs> อ่าคุยกันขึ้นครับ มันติดจำเข้าเลย
มันฟรีเหรอ มันฟรีนำนะ
ข้างหลังกับตัวนี้กับพี่
ฟรีเลยบ่ไม่แม่
แล้วละแล้วเสือกนี่มัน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 ยืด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 มันมันกระทากบ่ได้แสดงว่ารถเข้ามาเรียนดินหนักเกินไปนี่
ฮะ
บางทีอ่ะมันมัน มันเลิกแห้งอ่ะ
ซื้อ
บ่ปกติเนี่ยมันพื้นเก่ามันมันบ่เลิกกว่านี้
บวกเลิกเนี่ยอยู่นี่แล้วบ่นี่ไปโอ๊ยเนี่ยบ่ได้ว่ะมันนอกเลิก
เป็นไง
แกบ่ได้ว่าตรงนี้แหละลบเมื่อตรงนี้แหละแกบ่ได้คือมันมันดึงมันเหนียมเนาะ
ทบเขาอีกทบเขาอีก
บ่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันมันสิยืดมันจะขาดแน่เลย
กันเสือกอันนั้นแค่เยอะเสือกไอ้สเตย์
ตรงเลย
โอ้ตัวคนยางยังไงครับเบิ่งสภาพถ้าขึ้นมองนี้ได้ก็ยังมองนี้ขอบคุณครับ โอ้หนากระจำคันเจอบักคูปตารถไถครับขึ้นข้าวเดียวไหนจะว่ารถเขาแล่นผ่านนะอยู่
มีคันหนึ่งมันแดงมันแดงแกคอยได้
ก่อนฝน
คอยปูคอยได้
ก่อนฝนตกแม่นวะ
โอ้ยบักสองมือสามมือ
โอ้ยมันฝนตกไหมนี่มันมีเสียวอยู่
โอ้ยฝนตกหัวกันอันนั้นไม่ว่าจะกี่ทั้งตกคู่มือตัวฝน
<laughs> เมื่อนี้มันจำพ่อมับเลย
โอ้ยแดงมาถึงอันนั้นเตี้ยเนี่ยเขาเขาแดงแกคอยได้คันหนึ่งอ่ะ
คอยมันคอยบ่ได้ทีคอยมันจมเลย
เริ่มเริ่มเริ่มจะรถเข้าไป
แกเป็นข่อยแลนมา
แล้วรถที่มือตรงตรงที่มือมันนี่ก็พิษหนีไป
อ่ามันจะไปลงหันอีกกัน
หัว
มันเลิกเป็นบ่
ก็มันแข็งเสืออยู่ได้
บ่แต่เข้ามาทั้งถมมันเลิกกันบ่ตรงนี้
เลือกแมนแมนเป็นน้องกี่
นั่นที่ล่ะ
ตัวนี้มันเลือกคู่มือนี่
ดินมันบ่แน่น
แมนตัวนี้เลือกคู่มือถูกต้องเลยนี่เลือกเลือก
เอื้องควัดเข้าเอื้องเข้าหลังเด้อ
ฟังฟัง
มันไปบ่ได้ฝนตกใหม่มันเละแห้งแต่มันดินบางๆกว่านี้ใครอยู่
แมน อันมันมันมาเฮ็ดผ้ามันกับฝนก็มาพอดี
นั่นที
อืม เฮ็ดปุ๊บ ยังไม่ได้ฝนใส่เลย
ล่มบึบเลย
ว่ามันเป็นน้องใส่
เออ
ตั้งไว้แล้ว บ่ใหม่เนาะ
มันมันจำคาดเนี่ยสิควัดออก
นี่เอาเอาตัวนี้ข้างเดียวขึ้นไหมเนาะ
ฮะ
นี่ข้างๆนี่เนาะ
เออ
เออ เออ ไปหลังก่อน
ไปหลังอย่างเดียวไปหน้าบ่ได้
อันมีคู่ปตาหน่อยใครอยู่ ตัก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 กันดิฮะ
แจกเอา
มีบ่
นี่
จะมีอีแตกบ่
อีแตกมีอยู่
บ่มีโซ่
โอ้ย
บ่มันตาย
เออเว้าถือกันมีอยู่แต่ว่าตาย <laughs> อ่ะลองไหมครับลองไหม เอาอีกรอบครับเอาจุดนี้เสือกขาดละ โอ้ยเหม็นยาง
ยังยัง
เอาเอาไหม เออ เอาหน้าไหมหน้าไหม
ก็คือเก่าอ่ะ
เออ เรียบร้อยเสือกขาด ไอ้เสือกว่าขาดมันขึ้นอยู่
อ๋อ ขาดแล้ว ว่าแล้ว
ยินเขาเรียกพบว่าเดิน
คันคันเสือกว่าขาดขึ้นได้ไหมเนี่ย มาแล้วมันยืดเสือกมันยืด อืม
เดินน้ำอีกหน่อย
กินหน่อยว่า
โอ้
มันชีวิตเลย เสือกขาดก่อน
เย็น
เจ้าบ่มีสายสเตย์บ่สายพาน
อืมไม่มีหรอก
โอ้ยเนาะ จากผู้ท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
อืม มารอมึงปลายสิ มาหามันจะจอยมาหอนเหียน
มาหอนเนาะ
ฮอดพอดีฮอดเงิน <laughs> ฮอดเงินแล้วพอดี
ว่าว่านี่กระโจขึ้นร่องร่องมึงเอากระโจมาถูข้างหน้า
ตอนนี้แต่หนู
โยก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 ขึ้น
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
พอดักไหม
โอ้
ไทยเข้ามาดีกว่า
มันไปกว่าเก่าหลายเติบอีเด้
มันไปอยู่
เสือกสเตย์นะเสือกสเตย์มัดของ
พ่อเลยได้ว่า
ตะกี้มันมีไอ้รถคันนี้เอาลง มีอยู่เสือกมันเสือกแบบเดียวนี่แหละ
ไอ้จอยนั่นก็ไปอีกนะ
แม่นแม่นตัวนั้นขึ้นได้นี่มองนี่ก็มองหันอีกนั่น
ไป
หึ
ไปอย่างเดียว
บ่คันมันขึ้นคันมันผิดหันได้ว่าคันมาอีกว่ะ นี่ที่มองอยู่นี่คักเนี่ยมองมองมองรถดำมันผ่อนน่ะ
ทางโค้งเนาะ
รถดำแล่นแม่นบ่
บ่ไม่มีแต่รถไถ
บ่ได้
รถยังสิมาแรง
อืม
มีแต่รถไถ
บ่ตะกี้แม่ตะกี้
เออตะกี้รถดำเขาเรียนอยู่รถดำเรียน
โอ้ยมองนี่ได้อยู่บ่ลมมีหมองเดียวนั่นล่ะ
พอเดินหนามามันไหลอยู่ได้นี่มันแข็งอยู่บางนี่มันเขาเขาเฮ็ดเนี่ย
อยู่
เดินหน้าบ่
ลองอยู่วะ
เออเขาว่าโชกโชกเอาเอากระจกโชกข้างหน้า
แม่นแม่นอยู่
มันสิได้สุกแนวเก่าได้บาด
บ่นี่มันทางนี้ก็ไป
หมดแล้วคันมันมาเขาก็ถอยดันไปอีกคันมันมาได้คันหนามาได้ลองลองเบิ่งจักเสา
เออ
แล้วขับพี่ทางกับเบิดเลยเนาะ
อืม
แม่น
จะไปคิดอยู่รู้มันหรือเปล่า
ใช่มันมีมันมีเขาถมม้วนม้วนพอรม
แต่ว่าแตะเก่าถ้ามันได้ถ้ามันได้ขุดขุดตลอดได้เลย
อืมแน่นแน่นอยู่
ถ้าขุดขุดตลอดได้เลยแตะเก่านี่
ตัวนี้มันเป็นดุมแห้งนะ
เมียนบ่ว่า
แม่นโอ้ยเพื่อนนี่ มีทางให้ทางอยู่ เออให้ทางเพราะยังอ่ะมันนี่เขาจับเอาเอาหินเอาหิน มา
สุยอยู่ว่าเออสุยมาง่ายกว่า เอารถไถมาง่ายกว่า ไกลใครก็สิมา กินข้าวลิงตัว นี่นี่บอกบอกเพิ่นอยู่ซอยนี่ ได้อยู่มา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 อยู่ซอยนี่
ไปบ่ได้
โอ้รถติดที่ตม
อะไรอยู่อะไรจ่อย
มาอยู่ซอยพอดี มอไซค์กับที่เขามอไซค์วะเนี่ยเอา เอ้ยรถเบียบหนุนเบามันไปไง
ปืน
โอ้เห็นรถไถมันจะวะ โอ้ รถไถ
บ่ได้มาข้างนั้น
โอ้โอ้
รถไถเราอยู่อยู่คนบ่อยู่
แล้วเราจะไปยังไงล่ะทีนี้
อยู่หน้าก่อน
อยู่นะ บ่ขุดออกนี่อ่ะ บ่ขุดออกบ่ ไม่
มัน
อยู่ไปหน้าได้อยู่ดันหน้า
ถ้าเบิ้ลถ้า ถ้าเบิ้ลนี่สุด
ไปทางคือบ่ได้
ตัวนี้มันสุดขีดเลย
ถอยหลังสั่นถอยหลัง
แล้วมันก็จะ มันจะยุบร้อนพี่
เอารถดึงน้ำบ่
พี่ ถ้ามันยกล้อพี่ต้องเบรกเลย
บางหันมันสิขึ้นแล้วรถดึงเสือกมันขาดก่อน
ถ้าเบรกมัน
มาแล้วครับตัวซอย อ๋อไปปั้นยังนี่ ปั้นหน้าบ่หรือปั้น
มันให้เพิ่นว่าเนี่ย
ปลูกหยังปลูกมัน
ปลูกกล้วย
โอ้ เด้สลิงสบาย ลากไปส่งเขาในบ้าน คูโบต้าหกสิบครับ เอ็ม หกสิบ โซ่ปะ มีบ่ล่ะพง แต่ก่อนมีไอ้ หัวกอนอยู่หั่น
เอาไปไหนทุกว่า
พุ่นละเอาเขาในบ้านพุ่น
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่หวนบ่นี่นี่พิษนี่
เอาวิทย์นี่ก็ได้ล็อกนี่พง
นี่พวกนี่
ไป มีคนขึ้นบ่นั่น สบาย ไปไป เห็นบ่ ลงคือกันได้นี่ ลงคือกันได้นี่ ต้องเอารถไถมายำมัน
เที่ยวไหนได้ปะเนี่ย เที่ยวไหนได้
บ่ได้บางงานขั้นมันต้องปาดออก มันจำคัน มองนั้นขึ้นได้มองนี้ก็บ่ได้เห็นบ่นี่มัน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 สิขุดไปเลยนี่ให้มันมันฟรีมานี่
เที่ยวมีงวนกว่า
เออผิดแล้วล่ะทางเลยวะนี่บ่ต้องไปจอดมัน บางหันมันก็บ่ได้ทางบ่ได้จอดแล้วมันตนตุ่มเลย
นี่แนวไทยแนวเรา
ไปห้องขึ้นห้อง ไปไปไปหลักไปเลย
ไม่อยากว่า
เฮ้ย อ่าเดี๋ยวสองเป็กไง โอ้ ไปครับ หาเห็ดต่อครับ ดีนะครับบ่ได้เอาขนาดมาขนาดงานเขาเลย เกือบแล่นมาแล้วเด้นี่ นะ ล่อเสด็จแม่ครับ ไปหาเห็ดอยู่ สิมานบ่ บ่มานก็บ่วิดซื้อครับ เห็ดท่านตะเกิดครับบ่ท่านหลายครับมันหลายแถวนี้ แถวนี้เต็มเลยครับปลานี่ข้างข้างนี่ก็หลายครับนี่ ดูสภาพนะครับ
ไอ้หมอนหอน
โอเคครับเสด็จแม่มาแล้ว บ่ได้ครับ ไปป่าไหมครับป่านี่บ่ทันเกิดปานใด ท่านจะมาเยือนมันท่านหลาย
ยาย ยายนี่เสียงรถติดลมบ่ เออรถไปในหมู่เอื้อง รถไปในหมู่เอื้องเออในหมู่พง รถติดลม
เหมือนคนยางครับนี่ยางยากครับ สภาพ สภาพ
ยาย เห็นรถเหยียบบ่ รถเหยียบจะรถ รถไถมา มันมาช่วยเบิร์ดเลย
เว้ยนั่นเดียวนั่นรักนั่นนะ
นี่แหละ
ได้แกงเพราะแกงเนี่ย
นั่นบางนั้นวันหาดอนนั่น มันได้อยู่นั่นนั่นน่ะ
พ่อใหญ่หนึ่งปุ่นไปหาหมองฟาร์มหมูกำลังไป
ฟังหมูหมูที่ล่ะ
หกกระดอก
โมหกโมหกมันปลายาง
ไปไปต่อครับ
มีเดนี่เฮ็ดบวง